หลังจากที่ทราบว่าเทศบาลเมืองลพบุรีและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เตรียมจับลิงฝั่งพระปรางสามยอดฝั่งโรงหนังมาลัยลาม่าในเร็วๆนี้ชาวบ้านนั้นต่างรู้สึกดีใจและอยากให้เข้าดำเนินการจับลิงโดยรวดเร็วพร้อมทั้งขอขอบคุณเทศบาลเมืองลพบุรีที่ดำเนินการทำความสะอาดทาสีตีเส้นจราจรใหม่ทั้งเมืองทำให้พื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีนั้นมีความสะอาดและสวยงามครับ หลังจากที่ทราบข่าวว่าจะมีการจับลิงในบริเวณฝั่งพระปรางสามยอดฝั่งโรงหนังมาลัยรามาทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่และประกอบกิจการการค้าในบริเวณดังกล่าวต่างดีใจ โดยชาวบ้านรายหนึ่งกล่าวกับผู้สื่อข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าว่าหลังจากที่ทราบข่าวว่าจะมีการจับลิงฝั่งพระปรางสามยอดฝั่งโรงหนังมาลัยรามารู้สึกดีใจและอยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการโดยเร็วเพราะปัจจุบันลิงในบริเวณทั้งสองที่น่าจะมีจำนวนมากหากจับไปบ้างก็จะดีเพราะลิงก่อความเดือดร้อนรำคาญแก่ประชาชนชอบแย่งของกินบ้างเมื่อจอดรถซื้อของก็จะดึงยางกันฝนรถยนต์บ้าง จนคนไม่กล้ามาซื้อของในบริเวณดังกล่าวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบริเวณพระปรางสามยอดซึ่งจะต้องมีเจ้าหน้าที่คอยถือ ไม้ไล่ลิงตลอดเวลาหากจับออกไปบ้างก็จะทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินเที่ยวได้อย่างสบายใจคนที่มาซื้อของก็จอดรถได้อย่างสบายใจ อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดำเนินการโดยเร็วเพราะลิงสร้างความเดือดร้อนรำคาญมานานหลายปีแล้วและขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่จับลิงฝั่งตลาดมโนราซึ่งลดลงอย่างมากอย่างเห็นได้ชัด ที่ยังกังวลอยู่คือลิงฝั่งพระปรางสามยอดฝั่งโรงหนังมาลัยลามาและฝั่งศาลพระการที่ยังมีจำนวนมากอยู่ และที่เป็นข่าวคือลิงขยายอาณาเขตไปที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยสร้างความเดือดร้อนให้นักเรียนอยากให้เจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการอย่างเร็วที่สุดซึ่งเชื่อว่าหลังจากจับลิงออกไปบ้างจะทำให้เศรษฐกิจของเมืองลพบุรีคงกลับมาคึกคักส่วนที่เทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกับหน่วยงานต่างๆดำเนินการปรับภูมิทัศน์พื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีโดยการล้างทำความสะอาดพื้นถนนรวมทั้งการทาสีตีเส้นจราจรใหม่ทั้งเมืองลพบุรีก็นับเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเพราะทำให้บ้านเมืองมีความสะอาดสวยงามเป็นระเบียบมากขึ้นต้องขอขอบคุณทางเทศบาลเมืองลพบุรีที่ดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ตอนนี้ที่ยังระวังอยู่เหรอครับตอนอยู่ช่วงไหน
เนี่ย ฝั่งหน้าบ้านเนี่ยฝั่งปังมาลัยเนี่ย
ครับ
ถ้ามาได้ตรงนี้สักชุดหนึ่งนะจะค่อยชั่วเลย
ตอนนี้ที่เขากำลังทำกรงเพื่อจะรองรับตรงนี้นี่ดีไหมครับอีกสัก2 อาทิตย์ก็เสร็จนะ
ดีสิดีมาก ดีคนจะชอบทั้งนั้นชอบใจกันทั้งนั้นเลย
คนในตลาดพูดไงบ้างครับตอนนี้
ก็คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะ คงพูดกันเสียงเดียวเนี่ยว่า ค่อยชั่ว ไม่ต้อง เสียแล้วหันซ้ายหันขวา ดีมากเลยแหละตอนเนี้ย
คิดว่าเศรษฐกิจจะเป็นไงครับในอนาคต
ก็อาจจะดีขึ้นนะ <laughs> ถ้าลิงมันยุบขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะเพราะคนจะได้เข้ามาในเมืองได้จอดได้นี่ตอนนี้มันจอดไม่ได้เลยไง ถ้าลิงค่อยชั่วไปคนก็ต้องเข้ามา เพราะคนมากินก๋วยเตี๋ยวมีบอกว่าไม่กล้าเข้ามาในเมือง กลัวลิง ถ้าทำแบบนี้ได้ก็ดีขึ้น
แล้ว มีการทาสีถนนหนทางเป็นไงครับ
สะอาดหูสะอาดตาขึ้น โล่งดี สวยงามแล้วล่ะ
อยากจะขอบคุณอะไรทางเทศบาลกรมอุทยานอะไรบ้างไหมครับ
ขอบคุณทุกคนน่ะ ที่มาทำจัดการให้ขอบคุณทุกคนเลย จะได้บ้านเมืองเราจะได้ลพบุรีจะได้เจริญหูเจริญตาขึ้น ชอบใจมาก ตอนนี้นะเพราะตอนช่วงนี้มันขายตกมากเลยเพราะรถไม่เข้ามาในเมือง ถ้าทำอย่างนี้อาจจะดีขึ้นเยอะ ขอบคุณ ทุกฝ่าย ที่มาจัดการให้
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ